วันนี้สาวโอได้กลับมาบ้านจ้ะพี่น้องจ้าช่วงสงกรานต์เนาะจ้ะเนาะสาวโอได้กลับมาบ้าน เลยมาจัดจุจ้ะ ว่าสิจัดจุก็พอแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเมาแอแหล่ไปก่อนแล้ว <laughs> เสียดายพี่น้องว่าจะเอาพอแล้วออกกล่องน้ำอยู่ เมาแอแหล่ไปแล้วจ้ะ สาวโอก็เดินมาจัดผู้เดียวจ้ะเนี่ยอืม อืมสามสิบกีบจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยสั่งแมงวันเด็กนะมาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะมาพอกับสาวโอกินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้สาวโอพาพี่พ่อน้องมากินจุจ้ะพี่น้องจ้าจุเนื้องัวแล้วก็ตับจ้ะอุ้ยมีหลายอย่างจ้ะพี่น้องจ้า มาจากสาวโอจ้าว่าหลายอย่าง ย้ำ พี่น้องเอ้ย ตามสูตรแล้วจ้ะพี่น้องจ้าน้ำอมฤตคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้าปื๊ด วันนี้สาวโอจัดแบบบุกใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าให้มันสมกับเนื้อที่กองอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ดับคาวไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อืม สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้าอืมมันก็จะเป็นน้อย มาจ้ะพี่น้องมา โอ้ยหมากับพ่อหมาบาดเนี่ย <laughs> แมงวันก็ไล่จ้ะพี่น้องจ้า อืม ตับเลยจ้ะอืม ตับกับเนื้อเลยพี่น้องจ้า แบบ two in one เลยเนี่ย <laughs> พี่น้องแจ่วขี้เพียวคมๆจ้ะอันนี้พ่อเพิ่นเฮ็ดให้จ้ะพี่น้องจ้าอืม มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม สุดยอดจ้ะ ฝีมือพอแล้วเห็นไหม อืมอร่อยอร่อย อืม อันนี้เกินขั้นไทนาเหมือนกันพี่น้อง ขั้นไทนานี่สามสิบกีบ เอาสามสิบกีบกันจ้ะพี่น้องจ้า มีหลายอย่างจ้ะเนี่ย วันนี้สาวโอได้กลับมาบ้านจ้ะพี่น้องจ้าช่วงสงกรานต์เนาะจ้ะเนาะสาวโอได้กลับมาบ้าน เลยมาจัดจุจ้ะ ว่าสิจัดจุก็พอแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเมาแอแหล่ไปก่อนแล้ว <laughs> เสียดายพี่น้องว่าจะเอาพอแล้วออกกล่องน้ำอยู่ เมาแอแหล่ไปแล้วจ้ะ สาวโอก็เดินมาจัดผู้เดียวจ้ะเนี่ยอืม อืมสามสิบกีบจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยสั่งแมงวันเด็กนะมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อื้อหือ เอ้าพี่น้องเอ้ยมันคือหลายฉบับเนี่ย อืม อืมพี่น้องเห็นไหม อันนี้โลนึงจ้ะ อืม อืม ถ้าเด็กกลับมาบ้านต้องจัดจ้ะพี่น้องจ้ะอืม อืม ถ้าเด็กกลับมาบ้านพี่น้องไม่ต้องจัด ซอยจุ แซ่บจ้ะ อืมกัดหน่วยบังหันพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย อืม อืม ขัวเพชรสันพริกขี้หนูสวน อืม อืมพูดดังดีกับแมงแมงวันนี่แหละพี่น้อง <laughs> อืม ตับพันเนื้อพี่น้องเนื้อพันตับป่าเนี่ย เลยสุดยอดบ่ป่าเนี่ย แสบท้องยาวๆเลยพี่น้องเอ้ยโบกมันหัน <laughs> โบกแง่ปวดโพเลยมันหัน แสบท้องเลยจ้ะเนี่ย หวานมาจ้วยๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 โมมาสบอเหรอ <laughs> มึงมั่งมึงมั่งนี่พี่น้องเอ้ยโมมาสบอเหรอวะสันดอก อืม อืม สามสิบกีบกันพี่น้องเอ้ย มึงเคียงตาอัวเด้อ <laughs> อ๋อไม่อุ้ยหัว <laughs> ผู้ให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยเกือบสวบมึงหันเห็นบ่อืม มามนอนให้กำลังใจกันยังวะ เกือบสวบอืม อันนี้สามสิบกีบจ้ะพี่น้อง อืม อืม อืมอืม ตับได้หน่อยจ้ะ หาตับอย่างเดียวจะพี่น้องไม่ได้อืม มันหายากจ้ะเพราะว่าถ้าซื้อต้องซื้อแบบรวมบางทีจะพี่น้องจ้ะมันจะสิได้ ตับอย่างเดียวคนบ่ขายจ้ะอืม ก็จะกินจุตับนะพี่น้องอย่างเดียวแต่มันบ่มีจ้ะ ก็เดี๋ยวมาจัดรวมๆเหรอ อือหือ <laughs> มาให้กำลังใจ อืม อืม เดี๋ยวพันท้ายจีแล้วพี่น้อง อืมมีดก็เจนบ่เขา <laughs> มีดเจนบ่เขาจะพี่น้องจ้า อืม สูตรเจียวฝีมือเรานี่สุดยอดเลยจ้ะเนี่ย สูตรฝีมือพ่อจ้ะ อืม ขมสุดยอด อือหือ อืม เพิ่นยังแบบขั้นเทน้ำมัน อือหือ มันหยาบเด้อมีเห็นบ่เข้าบ่เนี่ย <laughs> อืม อยากงมจากบาทบางเด้เนาะ ก็ตัวใหญ่ตัวเขียวดิแท้ อือหือ เอาซื้อเอาเข้าไป อืม อืม ปานฟอนมาลำแบบพี่น้องเอ้ย มัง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 มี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  อืม เบิ่งเนื้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืม สุดยอดเลยจ้ะ อืม หวานจ่อยๆ อืม โอ้ หวานหลายค่ะจะพี่น้องจ้า พลาดสุดๆเลย อืม อ่า อืม โอ้ยก็จะตอนพี่น้องเอ้ย อืม อืม อยากตองให้มันตองบายๆ อืม น้ำลายฟง <laughs> โอ้ยบ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้องจ้าแม่งวันหลายปวดพัวพูดอะ มีซาโอกับไพ่พี่พี่น้องมากินจุนะจ๊ะพี่น้องจ้า จุเนื้องัวจ้ะมีหอดเครื่องใน หลายอย่างจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บจ้ะ อย่าให้เบิ่งน้ำจิ้มจ้ะพี่น้องจ้าขี้เพียแท้ๆเลยจ้ะอันนี้สูตรฝีมือพอสุดยอดเลยจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้จ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้สาวโอนี่ด้วยจ้ะเด้อที่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งจ้าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สุดยอด